สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับการรีวิวนะครับ ตู้ลำโพง วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัว สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวใหม่ เป็นซับ สิบแปด นิ้ว รุ่น Xmax-18 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ความสูงอยู่ที่ หกสิบสี่ เซนนะครับ แล้วก็ลึกไปด้านหลังอยู่ แปดสิบสี่ นะครับ สูง หกสิบสี่ ด้านหน้ากว้างอยู่ ห้าสิบสี่ เซนครับ ด้านหน้ากว้างนี่ครับ ห้าสิบสี่ เซน อันนี้เป็นสเปค มือจับเหล็กขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างหนานะครับ ตัวนี้ อันนี้ตู้เปล่านะครับ อันนี้อยู่ที่ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ในช่วงโปรโมทอยู่นะครับ ก็มีใบละ สี่พัน นะครับ ราคาช่วงโปรโมท เราก็จะมาดูดอกที่ใช้นะครับ เป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ใบคอย ห้า นิ้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาดอก อันนี้ไว้คอย ห้า นิ้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ แปดโอห์ม ขนาดไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆ ผมจะให้ดูรอบๆนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ สเปคตู้พร้อมใช้ตัวนี้อยู่ที่ใบละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ใบละ เก้าพัน บาทครับ กับสเปคตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ช่างแม็ก เอ็ม ซี หรือช่องทาง YouTube นะครับ จะมีเบอร์โทรไว้ให้อยู่นะครับ วันนี้จะเทสคู่กับตัวเคลียร์ สิบสอง นิ้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าวันนี้เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ test วันนี้ครับก็ ใช้ Mix เอ็ม สามสอง อาร์ นะครับในการเปิดนะครับ ส่วนเพลงที่ใช้ก็จะเป็นเพลงที่ผมไปเล่นแล้วอัดมานะครับ ก็ผ่านนะครับคอร์สมาลานี่นะครับ แอล พี พี สอง ศูนย์ เอ นะครับ แล้วก็ใช้ power หนึ่งแท่นนะครับ หนึ่งข้างครับ เบสหนึ่งข้างครับ กลางแหลมนะครับเป็นระบบสองทางนะครับตู้กลางแหลม เดี๋ยวเรา ลองไปฟังเสียงกันเลยนะครับเราจะ ไปฟังที่เสียงกลองกันนะครับซาวกลอง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกลองกันครับ ครับอันนี้ก็เป็น ซาวเสียงกลองนะครับ ก็จะเป็นซาวที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะเปิดจาก YouTube นะครับ แป๊บนึงนะครับ เราจะเปิดซาวจาก YouTube ต่อสายแป๊บนึงนะครับ ครับจะเปิดซาวจาก YouTube ก็จะเป็นช่อง เอ็ม ซี นะครับ จะเปิดจากช่องเราเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่กับต๊อกแอนซอยค่ะรอบนี้ น้องเจนน้องเจนแล้วกันนะคะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าฮักเราต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความชั่วที่เขาได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟบ่น้องกับไอ้ายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีเหตุบ่แบ่งและปลาดีไผผู้ใดมา
ให้กระเป๋าเลย มีผัวก็ยังสัวใด จังใดกันนี้หมดทาง ก็ยอดน้องน้องก็ต้องมาทำใจของ
ครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับการรีวิว ตู้เบสสิบแปด นิ้วนะครับ รุ่น Xmax-18 นะครับ ก็ คลิปเสียงนี้ก็เป็นการ ฟังเสียงคร่าวๆนะครับ แต่อยากให้มาฟังด้วยตัวเองดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Xmax-18 ตู้เบสตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของค่าย MC Audio ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ใบละ เก้าพัน บาทพร้อมใช้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ